เรามาทำไข่ออนเซ็นกันค่ะทำให้ไข่แดงหนึบๆเป็นก้อนแบบนี้ ไข่ขาวเป็นวุ้นนุ่มๆทำกันยังไงไปดูกันค่ะ เรามาตั้งน้ำกันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำต้องประมาณให้ท่วมไข่นะคะ ภาชนะที่เราใช้ต้องมีฝาปิดด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ คลิปทำไข่ออนเซ็นเราก็เคยทำไว้ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเราทำเป็นคลิปสั้นค่ะ อาจจะกระชับไปนะคะ FC บอกว่าขอแบบละเอียดละเอียดได้ไหม วันนี้เราเลยมาทำคลิปอีกทีนะคะ วันนี้เราจะไปแบบช้าๆค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปประมาณสักครึ่งแก้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไข่ลงไปแช่ในน้ำร้อนเลยนะคะ ค่อยๆเบามือหน่อยนะคะ ในขั้นตอนนี้ จากนั้นเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้ 18 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 18 นาทีแล้วค่ะ เราก็จะตักไข่ขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นของเราในวันนี้เราจะเตรียมเป็นน้ำนะคะ แช่กับน้ำแข็งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตักไข่ขึ้นมานะคะ มาน็อกเลยค่ะ เพื่อหยุดความร้อนนะคะ ไม่งั้นความร้อนจะทำให้ไข่สุกเกินไปค่ะ แล้วเราจะแช่ไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เราน็อกน้ำเย็นครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราจะมาดูผลงานของเราบ้างค่ะ เราจะมาตอกดูไข่ออนเซ็นของเรานะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ไข่แดงแบบเป็นก้อนๆหนึบๆไหม แล้วก็ไข่ขาวก็จะเป็นแบบนุ่มๆเป็นวุ้นๆนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ไข่แดงกลมสวยมากเลยนะคะทุกคน ยกขึ้นมาดูใกล้ๆเลยนะคะ จะเห็นว่าไข่แดงเรากลมสวยมากเลยนะคะ ไข่ขาวก็จะเป็นวุ้นนุ่มๆแบบนี้ ไข่แดงก็จะหนึบๆไม่แตกนะคะ เห็นไหมคะ เด้งๆเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นยางมะตูมนะคะ ถ้าใครชอบแบบนี้ลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออนลำพูนเนอเจ้า